สุดปัง ลิซ่าผงาดคว้าอันดับหนึ่งสาวใบหน้าสวยที่สุดในเอเชียประจำปี สองพันยี่สิบ ลิซ่าลลิษามโนบาลสาวไทยวัย ยี่สิบสาม ปี หนึ่งในสมาชิกวง black pink girl group เกาหลีที่มีเพลงโด่งดังไปทั่วโลกผงาดคว้าอันดับหนึ่งจากการจัดอันดับ หนึ่งร้อย คนที่มีใบหน้าสวยที่สุดในเอเชียประจำปี สองพันยี่สิบ one hundred Most Beautiful Face in Asia Pacific สองพันยี่สิบ ของ ที ซี ซี Asia ซึ่งคัดเลือกจากดารานักแสดง นักร้อง คนดังทั่วเอเชียและการโหวตจากแฟนคลับ สำหรับคลิปวิดีโอการประกาศผลจัดอันดับระบุไว้ว่า ลิซ่าทั้งสวยและมีความสามารถและเป็นผู้หญิงที่หลายคนชื่นชมเธอ เรียกได้ว่าสาวไทยมากความสามารถรายนี้กลายเป็นแรงบันดาลใจให้กับคนจำนวนมาก ส่วนเพื่อนร่วมวง black pink อย่างเจนนี่คว้าอันดับ ห้า โรเซ่คว้าอันดับ แปด และจีซูอันดับ เก้า ในขณะที่อันดับสองเป็นของมุนยองสมาชิกจากวง girl group เกาหลีมาม่ามูน อันดับสาม angela baby หรือหยางอิง นักแสดงสาวชาวจีนลูกครึ่งเยอรมัน นอกจากนี้ในการจัดอันดับดังกล่าวยังมีดารานักแสดงและนักร้องชาวไทยหลายคนที่ติดอันดับ หนึ่งร้อย อันดับแรกได้แก่ อันดับที่ สิบสี่ เนเน่ พรณพันธ์ อันดับที่ สี่สิบสี่ มินนี่ นิชา อันดับที่ หกสิบแปด บีน้ำทิพย์ อันดับที่ เจ็ดสิบหก ออมสุชา อันดับที่ แปดสิบห้า เบลล่ารานี อันดับที่ หนึ่งร้อย ใบเฟิร์นพิมชนก ด้านรางวัล หนึ่งร้อย อันดับคนดังที่มีใบหน้าหล่อที่สุดในเอเชีย สองพันยี่สิบ one hundred Most Handsome Face in Asia Pacific สองพันยี่สิบ อันดับหนึ่งตกเป็นของเสี่ยวจ้านักร้องนักแสดงชื่อดังชาวจีน อันดับสอง โอเซฮุนสมาชิกบอยแบนด์เกาหลี EXO และอันดับสาม ชายเสี่ยวคุน ที่เป็นทั้งนักร้องนักเต้นนักแต่งเพลงและแรปเปอร์ชาวจีน โดยโผหนุ่มหน้าหล่อเองก็มีคนดังชาวไทยติด หนึ่งร้อย อันดับแรกมากมายได้แก่ อันดับที่ สี่สิบหก เชน สุภพงศ์ อันดับที่ หกสิบเอ็ด ปุ๋ม นพนันท์ อันดับที่ เจ็ดสิบเก้า บี้ ทศภาค อันดับที่ แปดสิบ คริส พีรวัส อันดับ แปดสิบห้า พุทธ พุทธิชัย อันดับที่ แปดสิบเจ็ด นพกุลชานนท์ อันดับที่ แปดสิบแปด กอล์ฟ คณาวุฒิ อันดับที่ เก้าสิบสาม มิว สุภสิทธิ์ อันดับที่ เก้าสิบเจ็ด เฟิร์ส ธนพล ก็เรียกได้ว่าไม่เกินความคาดหมายนะคะ เพราะลิซ่า black pink นี่สวยสุดๆค่ะ แต่ที่เสียดายจริงๆก็คือใบเฟิร์นพิมชนกน่าจะได้อันดับต้นๆหน่อยนะคะ อันดับที่ หนึ่งร้อย ไกลไปไหมอ่ะ เพราะรู้สึกว่าหน้าน้องเขาอ่ะสวยมองยังไงก็ไม่เบื่อค่ะ ชอบน้องใบเฟิร์นมากๆค่ะ